โดยงานซ่อมสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ประเภทหลักๆ โดยประเภทที่ 1 คือ Reactive Maintenance หรือการซ่อมบำรุงเชิงรับครับ โดยหลักการคือใช้งานเครื่องจักรจนพังครับ พอเครื่องจักรพังแล้วก็ค่อยกลับมาซ่อมเพื่อกลับมาใช้งานได้ใหม่ ดังนั้นงานซ่อมประเภทนี้ ช่างซ่อมในโรงงานก็จะต้องคอยรับมือกับเครื่องจักรที่พังในทุกๆวัน ทางทีมซ่อมก็จะมีหน้าที่เข้าไปแก้ไขปัญหานั้นๆ ให้เสร็จสิ้นเพื่อที่โรงงานจะได้ดำเนินการผลิตต่อไปครับ โดยประเภทของงานซ่อมที่เข้าไปแก้ไขให้กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เราจะเรียกว่างาน CM หรือ Corrective Maintenance ครับ งานซ่อมแบบนี้ทุกโรงงานไม่ค่อยชอบแน่นอนครับ เพราะว่าจะได้รับผลกระทบโดยตรงคือค่าซ่อม และโดยอ้อมคือโอกาสที่เสียไปสำหรับการผลิตสินค้านั้นๆของโรงงานครับ ต่อมาเป็นประเภทงานซ่อมแบบที่ 2 กันนะครับ งาน Preventive Maintenance หรือ PM หรือชื่อภาษาไทยคือ การบำรุงรักษาเชิงป้องกัน โดยขอเล่าประวัติเพื่อความเข้าใจนะครับ ในยุคแรกเนี่ยโรงงานก็จะเป็นแบบแรกคือ จะเดินเครื่องจักรไปเรื่อยๆ จนเครื่องจักรพัง พอเครื่องจักรพังเสร็จปุ๊บก็เข้าไปซ่อม พอซ่อมเสร็จก็นำกลับไปใช้ จะวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเวลาเราปล่อยให้เครื่องจักรพังเนี่ย ค่าซ่อมมันจะแพงกว่าแบบที่เราเข้าไปซ่อมก่อนที่มันจะพังนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนด้านในที่พังเนี่ยจะพังไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นโรงงานในยุคนี้จึงวางแผนซ่อมบำรุงก่อนที่เครื่องจักรตัวนั้นจะพังครับ